บทสาธยายธรรม เรื่องปฐมอายุสูตร ตอนที่หนึ่ง เมื่อพระยามารกล่าวว่า อายุของมนุษย์นั้นยืนยาว ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค มารสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้ไม่ประมาทในอายุสังขารอันน้อยนิดทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนา ที่แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ต่ออายุไขของมนุษย์ ระหว่างพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเห็นแจ้งในความจริง กับพญามารผู้มุ่งหวังจะล่อลวงสรรพสัตว์ให้ตกอยู่ในความประมาท มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ปฐมอายุสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าปฐมหายุสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าปฐมะแปลว่าที่หนึ่ง และคำว่าอายุ แปลว่าอายุไข เมื่อรวมกันแล้ว ปฐมายุสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องอายุ สูตรที่หนึ่ง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระเวฬุวันมหาวิหาร เขตพระนครราชคฤห์ ในวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อายุของมนุษย์นี้น้อยนัก สัมปรายภพเป็นสิ่งที่ควรจะไปถึง บุคคลพึงทำกุศล พึงประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายนั้นไม่มีเลย ดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีอายุยืน ผู้นั้นก็อยู่ได้เพียง100 ปี หรือน้อยกว่านั้น หรือมากกว่านั้นเล็กน้อย พระดำรัสนี้คือการประกาศถึงสัจธรรมอันน่าสะพรึงกลัว เพื่อกระตุ้นเตือนให้เหล่าภิกษุไม่ประมาทในการปรารภความเพียร ณ บัดนั้นเอง พญามารผู้มีใจบาปได้ทราบถึงพระดำรัสนั้น จึงทรงดำริว่า พระสมณโคดมกล่าวว่า อายุของมนุษย์นั้นสั้น เราจะไปกล่าวแย้งให้เห็นว่ามันยืนยาว มารจึงได้ปรากฏกายขึ้น และได้กล่าวคาถาทูลท้าทายพระพุทธองค์ว่า อายุของมนุษย์นั้นยืนยาว สัตบุรุษไม่ควรจะดูหมิ่นอายุนั้น พึงประพฤติตนดุจทารกที่ยังดื่มนมอยู่ เพราะความตายจะยังไม่มาถึง คาถาของพญามารนี้เป็นการล่อลวงให้เกิดความประมาท บาลีว่า นะนังหีเล สุโปลิโส แปลว่า สัตบุรุษไม่ควรจะดูหมิ่นอายุนั้น เป็นการกล่าวว่าอายุ100 ปีนั้นเป็นเวลาที่ยาวนาน ไม่ควรรีบร้อน บาลีว่า จะเรนยะขีละมัตโตวะ แปลว่า พึงประพฤติตนดุจทารกที่ยังดื่มนมอยู่ โดยพระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า หมายถึงให้ใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลิน ไม่ต้องกังวลถึงความตาย ดุจทารกที่นอนดื่มนมอย่างมีความสุข บาลีว่า นัตถิ มัจจุสสะ อาคะโม แปลว่าความตายจะยังไม่มาถึง อันนี้เป็นคำกล่าวที่ล่อลวงให้ตายใจ ว่าความตายยังอยู่อีกไกล แต่พระผู้มีพระภาคจะทรงตอบโต้คำลวงของพญามารนี้อย่างไร และจะทรงย้ำเตือนถึงความจริงอันน่าสะพรึงกลัวอย่างไร อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังในตอนต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้